วันนี้มาสูบสระปลานะครับวันนี้สูบสระปลาเพิ่งลงเมื่อกี้เองน้ำเต็มบ่อเลยแต่น้ำไม่กว้างเท่าไหร่บ่อไม่กว้างเท่าไหร่ น้ำเต็มบ่อเลยครับเนี่ยเพิ่งลงนะครับเนี่ย ใช้ท่ออนาคอนด้า8 นิ้วนะครับของเจโหด นะครับเนี่ยก็ติดตั้งง่ายก็ใช้หลัก3หลักต่อแค่นั้นเองแล้วก็ดึงเข้าไปหาเครื่อง รถไถเดินตาม 975 แรงคูโบต้านะครับ นี่ร่างของเจโหด ท่ออนาคอนด้า8 นิ้ว นะครับ สายผ้ากับสาย PE ของเจ๊โหดเหมือนกันสั่งมา ใช้ได้ดีมากเลย น้ำก็ไม่เปื้อน ไม่มีน้ำซึมไม่มีน้ำใดก็ไม่เฉอะไม่แฉะเดินสบาย นี่ครับท่อ ครับเริ่มไปเยอะแล้วด้วย นี่คือของเจ๊โหด สูบตอนประมาณ9 โมงได้ไหมไม่รู้กี่โมง สูบตอนประมาณ9 โมง 9 โมงเท่าไหร่เดี๋ยวสายตาสั้นใส่แว่นตาแป๊บนึงก่อน สูบตอนประมาณ จะ10 โมงแล้ว9:56 นาที นี่เดี๋ยวให้ดูน้ำเดี๋ยวดูน้ำอันนี้พรีเซนเตอร์นี่พรีเซนเตอร์ตัวน้อยเดี๋ยวให้ดูน้ำก่อน ดูน้ำว่า เยอะไหม น้ำมันไหลแรงนะแต่ไม่อยากลงไปอ่ะเพราะว่าไม่ได้ใส่รองเท้านะมาน้ำอยู่ตรงนั้นครับเดี๋ยวลงไปให้ดูก็ได้ ยังไงก็นั่นแหละเดี๋ยวลงไปให้ดูก็ได้น้ำมันไหลแรงขนาดไหน โอ้ย
ไหลเขาสระคือเก่าเด้อ
ฮะ
มันไหลเขาสระคือเก่าเด้อ
ก็ต้องออกทางนู้นเลย ปิดก่อนนะ น้ำแรงนะครับนี่นะ น้ำแรงนะครับนะน้ำแรงมาก เดี๋ยว ไปปิดน้ำก่อนรู้สึกว่าน้ำมันจะไหลเข้าสระ ต้องเอาพาดไปอีกทางหนึ่งก่อน